สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้บัสอยู่ที่ระยองนะครับ วันนี้นะครับบัสจะพามาดูเบื้องหลังการทำงาน consult ของบัสนะครับกับทีม Potato Head ครับร้านนี้ชื่อร้าน Wisp นะครับไปดูกันครับ แล้วตอนนี้นะครับทีมเชฟ consult เราก็เข้าทำงานอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง อ้าวนะ เดี๋ยว มานะ
นานสักพักนะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในครัวของร้าน
ครับ
Wisp กันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับก็วันนี้อยากให้เชฟนัทมาแนะนำเมนูที่เป็นแบบ signature หรือไฮไลท์ให้ดู
เมนูที่อยากแนะนำในวันนี้คือจับเชต้มยำ
จับเชต้มยำจับเชคืออะไร
เอาไปผัด เส้นวุ้นเส้น
เหมือนจับฉ่ายเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีวุ้นเส้นเกาหลี
อ๋อวุ้นเส้นเกาหลี
ใช่ครับ
มันคือจับเช
จะเหนียวจะเส้นใหญ่กว่าวุ้นเส้นบ้านเราหน่อยนุ่มๆหน่อย
เหนึบเหนียวเหนียว เอามาผัด
เอามาผัดกับซอสต้มยำของเราซอสต้มยำของเรานี่คือเราคิดขึ้นมาเพื่อที่จะคงรสชาติให้มันนิ่ง
แบบต้มยำ มันนิ่งเป็นแม่ซอสอย่างนี้
เป็นแม่ซอสของเราครับใช่ครับโอเค
โอเคเดี๋ยวให้เชิญเชฟพรมาสาธิตทำให้ดูมาผัดให้ดู
เชฟพอ ได้ครับโอเคเชฟพอครับ
เชิญพี่วานครับ
ครับผม
นี่ครับพี่พรครับ
โอเคเชฟพออธิบายผมฟังหน่อยครับ
ไหนครับมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับเมนูนี้
เมนูนี้ก็จะมีซอสต้มยำ
ซอสต้มยำนี่คืออันนี้เราทำขึ้นเอง
ทำซอสแม่ซอสขึ้นเองครับจะมีของสดทะเลก็จะมีแค่กุ้งกับปลาหมึกครับที่ลวกไว้แล้ว
ครับ ก็อันนี้คือ
อันนี้คือเส้นจับเชฮะ
แช่น้ำแล้วเราก็แพ็คชั่งน้ำหนักเรียบร้อย
แช่น้ำอย่างเดียว ชั่งน้ำหนักครับ 100 กรัม
โอเค ตัวนี้เป็นแม่ซอสต้มยำเอาไปทำอะไรได้อีกแม่ซอสตัวนี้ใช่ไหม
ครับ เอาไปทำ
ต้มยำได้เอาไปผัดสปาเกตตี้ได้สปาเกตตี้ต้มยำครับ
ข้าวผัดต้มยำได้ไหม
ได้เลยครับโอ้นี่ดีเลยครับ
ยังไงก็ ให้เชฟพร
โอเค
โชว์ให้พวกเราดูหน่อย
เชฟพรสาธิตการผัดหน่อยครับ
ปลาหมึกสดมากเลยนะเนี่ยดิ้นออกมาจากกระทะเลย ซอสนี้เราก็ตวง น้ำหนักมาแล้วต่อที่หนึ่งเนาะ เชฟพรนี่อยู่ครัวจีนมาก่อนนะครับเนี่ยอยู่ครัวจีนมาก่อนนะถึงว่าผัดทีนึงอลังการมาก ปลาหมองชงเฉง อันนี้เชฟนั้นเราแต่งจานด้วยอะไรบ้างครับ
ผักกรอบนะครับ
ผักกรอบซอส
ครับแล้วก็
ไข่แซลมอน
เพิ่ม texture เพิ่มมูลค่าไทยบ้านเราครับต้มยำต้องขาดไม่ได้คือใบมะกรูด
เพิ่มราคานะ
โอเค
ก็พริกชี้ฟ้า
ชีฟ้าที่นี่หน่อยเล็กเลย
แซมมีอะไรเสริมไหมครับมาด้อมๆมองๆแถวนี้
อันนี้เมนูอะไรเอ่ยสวยแล้วครับจับเชต้มยำใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคอันนี้เราก็ดึงพวกเนื้อสัตว์มันขึ้นมาหน่อยอะไร
เดี๋ยวจมน้ำตายอย่างนี้หรอ
ใช่ปลาหมึกเดี๋ยวปลาหมึกจมน้ำตายก่อน เราดึง
เมื่อกี้ปลาหมึกที่นี่เป็นมากเลยนะครับพี่เขาใส่ไปผัดปั๊บดิ้นออกจากกระทะเลยร้อนโดนความร้อนดิ้นออกจากกระทะเลย
แล้วครับ ยังไม่ตาย
ใช่สดเลยของเป็นๆเลยที่เนี้ย แล้วมาดูเมนูถัดไปเป็นเมนูไข่เจียวชัวร์5ใบนอนเรียงกันขนาด
ไข่ตุ๋นครับขายดี
มันมีจุดเด่นยังไงครับเมนูไข่ตุ๋นที่นี่
ไข่ตุ๋น ของเราคือเป็นไข่ตุ๋นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนื้อเนียนผิวสวย
ที่อื่นนี่ตุ๋นด้วยซึ้งที่เราตุ๋นด้วยไมโครเวฟ
ใช่ครับไม่ใช่ เราตุ๋นด้วยหม้อซึ้งเหมือนคนทั่วไปแหละครับแต่ว่าเพียงว่าเรามีเทคนิค
แล้วทำไมถึงเนื้อเนียน
เราใช้เทคนิคพิเศษเลยก็คือว่าใช้ไฟเบาๆค่อยๆตุ๋นให้เขาแบบค่อยๆสัมผัสความร้อน
ไม่เดือดไม่มีฟองอากาศเข้าไปช่วย
ไม่เดือดใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ได้
มาดูกันว่าไข่ตุ๋นที่นี่เป็นยังไง
เลยเดี๋ยวให้น้องมาสาธิตให้ดูครับโอเคน้องพลอยสาธิตให้ดูหน่อย
เราใช้ไข่กี่ใบครับ
5 ใบครับผม
โอ้ 5 ใบเลย portion ใหญ่มาก
5 ใบ โอเค5 ใบ
ผงดาชิ
ผงดาชิครับ โอเค
ปรุงรสด้วยอะไรครับ
ปรุงรสด้วยอะไรครับซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนิดนึงโอเค
ซีอิ๊วขาวนิดนึง
ไปโอเคเรียบร้อย
นี่เป็นน้ำซุป
น้ำซุป โอเค
ความเนียนของมันก็คือเกิดจากน้ำซุปที่เราใส่ค่อนข้างเยอะนะ
ค่อนข้างเยอะใช่ครับ ช่วยด้วยแล้วก็เรากรองด้วยแล้วก็ไฟด้วย
แล้วกรองฟองออก
กรอง
ให้เนื้อเนียน
ให้เนื้อเนียนขึ้นครับ
นึ่งเลยเหรอแครอทใส่ทีหลัง กุ้งใส่ทีหลัง นี่ก็คือนึ่งไฟอ่อนมากเลยนะ ไฟกลางๆใช้เวลาเท่าไหร่ครับ20 นาทีก็คือมันต้องค่อยๆสุกใครอยากทานไข่ตุ๋นที่นี่ก็ต้อง รอนิดนึงนะแต่ว่าจะได้ texture ที่มัน perfect มากๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยว
อีก20 นาทีนาฬิกาดังแล้วเรากลับมาดูกันโอเคครับ
ขอบคุณครับ
แซน
ครับผม
เชฟแซนนำอะไรครับวันนี้มีเมนูอะไรนำเสนอครับ
วันนี้ผมจะทำ3เมนูนะครับ จะมีปลาอินทรีทอดน้ำปลาทานคู่กับยำผลไม้
อ๋อเปลี่ยนจากยำมะม่วงเราเป็นยำผลไม้รวม
นะครับจะได้ ใช่จะได้แบบสดชื่นสดชื่น
เมนูต่อไป
เมนูต่อไปก็จะเป็นเบื่อซีฟู้ดจะมี
เบื่อคือ
เบื่อคือเป็นแป้งทอดกับใบชะพูที่แป้งเนี่ยคือเป็นแป้งที่ผสมพริกแกง
คล้ายๆทอดมัน
คล้ายๆทอดมัน กึ่งกึ่งแหละใช่แต่ว่ามันจะไม่ได้นุ่มๆแบบทอดมันนี้มันจะเป็นกรอบๆใช่แล้วเครื่องเราก็จะใส่เป็นซีฟู้ดเข้าไป
โอเค
ครับ
ปกติเบื่อ classic original เป็นเบื่อกุ้งนะ
เบื่อกุ้งเราก็มีกุ้งมีปลาหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้มันวาไรตี้มากขึ้น
ให้มันหลาก ใช่ให้มันหลากหลายมากขึ้นนะ
แล้วเมนูสุดท้าย
แล้ว เมนูสุดท้ายเป็นปลากระพงทอดขมิ้นปลากระพงทอดขมิ้นเราก็โขลกพริกแกงเองเลย
ขมิ้นเองเลย
ใช่ไม่เหลืองๆเลย
ฟ้าเหลือง
ประมาณนี้3เมนูเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันขั้นตอนวิธีการมันจะทำยังไงบ้าง
โอเค เริ่มจาก เมนูอะไร
เริ่มจากเป็นปลาอินทรีก่อน
ปลาอินทรีโอเคไป
ปลาอินทรีก่อนนี้เดี๋ยวเราก็ แบบหั่นพวก ผลไม้รอไว้ก่อนแต่เรายังไม่ยำนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่วมก่อนเซ็งก่อน
ผลไม้ เซ็งเดี๋ยวมาใส่จานทีหลังไป
ค่อยมาเลือก ไป
ลงกระทะเลย
เนี้ยกระทะเรา warm รอไปแล้วล่ะ warm ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ฮะ
เราก็เช็คน้ำมันยังไงครับเชฟเลยอันนี้จุ่มลงไป
ก็พอแบบพอร้อนๆก่อน
ร้อนๆอันนี้น่าจะร้อนแล้วเราต้อง sauté ไหมกระดกไม่ต้องนะ
กระโดดทีนึงก็ตายทั้งครัวเลยฮะปลาอินทรีเราใช้กี่กรัมครับ
ออก
170 ถึง
170 200ครับ
ก็คือปลาค่อนข้างชิ้นหนาใหญ่เลยนะ
ชิ้นหนาใหญ่
อันนี้ก็คือจริงๆก็ใช้ไฟกลางทอดเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าไฟแรงไปข้างในไม่สุกแน่ๆแต่อย่างนี้มันจะได้ข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำๆหน่อยนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ข้างในฉ่ำๆใช่ เหลืองสวยแล้วก็ใช้ได้ครับผม นี่เราก็มาจัดจาน
นี่คือน้ำปลา
อันนี้คือน้ำยำ
น้ำยำ นี่น้ำยำตัวนี้ก็คือเป็นเบสน้ำยำใช่ไหม
เป็นเบ็ดน้ำยำใช่ที่
ใช้กับยำ
ใส่กับย
หลายๆชนิดยำปลาก็ใส่น้ำยำนี้
ำปลาอะไรเอ่ย
ปลาเจ็ตไม่มี
เฮ้ยไม่มี
<laughs> แล้วตัวน้ำปลาในปลาเราราดไปอย่างนะ
ยังครับเดี๋ยวราด
อ๋อเดี๋ยวราดทีหลัง
ทีหลัง
มันดูสดชื่นมากเลยนะ
นี้น้ำปลาเราก็ราดไปที่ปลาเลย
น้ำปลานี่คือมีการเคี่ยวมาแล้วใช่ไหม
คือ มีการเคี่ยวมาแล้วครับน้ำปลาผสมน้ำปลาน้ำตาล
นี่เวลาตอนราดร้อนๆนี่น้ำปลามันจะดูดน้ำปลาลงไปด้วย
ใช่ครับ
ดูดซอสเข้าไปด้วย
แต่งด้วยผักชีก็มีถั่ว
เมนูที่สองเป็น
เมนูที่สองเป็นเบื่อซีฟู้ดครับเนี่ยมีพริกแกงผสมแป้ง
เบื่อ อันนี้แป้งเรา ตีไปแล้ว
ใช่ครับพริกแกงเราก็ปรุงรสชาติเข้าไปด้วยนะ
แล้วก็ทอดคู่กับใบชะพู
นี่ก็ตีใช่ ใช่ครับเอาไปชะพูห่อด้วยซีฟู้ดแล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ลงทอด ครับ
ผมช่วย ให้ผมได้มีส่วนร่วมหน่อย
<laughs>
คล้ายๆชุบแป้งทอดผสมทอดมัน
ใช่
มีพริกแกงมีใบชะพู
ตอนนี้เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆก่อนเดี๋ยวมันไม่ทัน
เดี๋ยวสุกไม่เท่ากันหมด
เดี๋ยวใช่ ค่อยๆไฟอ่อนๆไปเรื่อย
แล้วเราก็เร่งไฟได้ยังครับ
ๆยังครับเดี๋ยวให้ทุกมันเซ็ตก่อน เราค่อยเร่งตอนจบทีเดียวครับ
ก็คืออันเนี้ยเราต้องลงไฟอ่อนก่อนเพื่อ
ใช่
พอกว่าเราจะลงทุกอันครบเนี่ย
ทุกอย่างใช่ครับ
มันใช้เวลา
ใช่
ไม่งั้นถ้าไฟแรงเลยอันแรกไหม้ก่อน
ไม่ใช่มันก็จะสุกไม่พร้อมกัน
แล้วทีนี้เทคนิคคือ ลงไฟอ่อนจนลงครบหลังนั้นแล้วเราเร่งไฟกลาง
ใช่ ใช่เรา
แล้วพอใกล้ๆจะสุกเราก็เร่งไฟแรงเพื่อไม่ให้มันอมน้ำมัน
ก็เร่งไฟแรงอีกทีหนึ่งใช่แล้วเราก็ค่อย
เพราะบางคนอาจจะกลัวว่าไอ้เชฟของทอดเนี่ยทำไมลงไฟไม่ร้อนแล้วมันจะอมน้ำมันไหม
อืม
จริงๆมันก็อยู่ที่ตอนเราไล่น้ำมันตอนจบนี่แหละใช่ไหม
ใช่ตอนจบด้วยใช่ครับสำคัญ
เนี่ยเราสังเกตเวลาของทอดเราดูที่ฟองมันได้ใช่ป่ะ
ดูฟองมันได้ครับว่าถ้ามันยังมีความชื้นอยู่ฟองมันก็จะออกมาเยอะ
เป็น
อย่างเงี้ยถือว่ายังมีความชื้น
เราปรุงไปแรกๆเป็นฟองหยาบๆฟองเม็ดใหญ่ๆ
ใช่
พอมันเริ่ม ใกล้ได้ที่มันก็
มันก็จะเล็กลงใช่ครับ
ละเอียดขึ้น แล้วพอไม่มีฟองเลยก็
ก็ไม่
ไม่มีฟองคือเกินไปไอเหลือเปลือกฟองน้อยๆเนี่ยกำลังดีกรอบนอกๆนุ่มในๆฮะก็เนี่ยคือเทคนิค
เออ เหลือนิดนึงโอเคใช่ อันนี้ก็ใกล้ได้แล้ว
อันนี้ครบแล้ว 20 นาที
ครบ เรียบร้อยแล้วครับแล้วตกแต่งหน้าตาพร้อมเรียบร้อยครับ
เนื้อเนียนมากเลยนะนี่ก็นี่เป็น top เปาแห้งกับกระเทียมเจียว
เปาแห้งกระเทียมเจียวครับต้นหอมโรยนิดหน่อยครับ
ดูความแบบฉ่ำเด้งๆดิ สุดยอดอ่ะ
ร้อนหน่อยครับแต่ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเค
ร้านนี้ครับ
ไป นี่นึกถึงไอ้ซีฟู้ดทอดแถวสีลมเลย feel ประมาณนั้นแหละ
อ๋อไอ้เจ้าดังๆอะนะ
ซีฟู้ดพริกแกงอย่างเงี้ย
สู้เราไม่ได้หรอก เสิร์ฟไปกับซีฟู้ดมาโยนะครับแล้วก็น้ำจิ้ม
จิ้มหวาน
จิ้มหวาน
แต่งอะไรบ้างครับ
แต่งเดี๋ยวแต่งผักชี
ผมว่าดอกไม้สวยนะ
ดอกไม้มีก็แต่งได้ครับ
นี่
โอเคขอแดงๆหน่อย
อันนี้เป็นจาน appetizer ใช่ไหม
เป็นใช่ครับ appetizer ไว้เรียกน้ำย่อยก่อน
เรียกน้ำย่อยเอาไว้จุ่มน้ำจิ้มด้วย
เรามาจิ้มน้ำจุ่ม โอเคครับเรียบร้อย ปลากระพงทอดขมิ้นให้เชฟเล่พาทำเลย
อันนี้เราเสิร์ฟครึ่งตัว
นี่เสิร์ฟครึ่งตัวครับเราไป
อันนี้ไซส์ตัวหนึ่งประมาณ
ใช้ตัวหนึ่งประมาณ8 ขีด
8-9 ขีด
ใช่ครับอีกครึ่งตัวเราเอาไปใช้เมนูอื่นๆนะครับเราก็จะมีเมนูย่างเมนูทอดเมนูอื่นๆที่เราใช้ปลาอีกเราก็สามารถเอาไปใช้ในเมนูอื่นๆต่อได้
ปลาขมิ้นนี่เสิร์ฟน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้ซีฟู้ดเลย
ซีฟู้ดเลย
ใช่
จัดจ้าน
จัดจ้านเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลงเครื่องลงอะไรเข้าไปด้วยเลยเพื่อเอาไว้แต่งหน้าเอาไว้โรยตอนจบ
เหมือนลมกระเทียมเจียวอย่างนี้
ใช่
ปลากระพงนี่ลงไปจับมาเองเลยไหมครับ
เองครับ
อ๋อตกมาจากตู้เย็น แล้วถ้าเราไม่ใช้ปลากระพงเราใช้ปลาอะไรได้บ้าง
เราใช้จริงๆใช้ปลาอะไรก็ได้เลยนะจริงๆกระพงแดง
ปลาดุกปลาช่อน
ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาทูอะไร
ปลาหางนกยูง
ได้หมด <laughs>
โอเค
สวยงาม
แล้วหัวมันไปไหนครับ
หัวมันเราเอาไปต้มน้ำสต๊อกครับ
อ๋อ
น้ำสต๊อกเราจะเอาปลาพวกกระดูกปลาพวกหัวปลาอย่างเงี้ยไปย่างก่อน ไปย่างให้มันหอมขึ้นแล้วก็เอาไปทำน้ำสต๊อก
เอาไว้ทำเมนูอะไรบ้าง
ไปทำพวกเมนูต้มครับ เมนูต้มๆ
ต้มพวกซีฟู้ด
ใช่
นี่คือ
อันนี้คือ chili oil นะครับเป็น
ไว้แต่งจาน
เอาไว้แต่งจานจริงๆก็ทำมาจากพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยแหละครับ
จากขวดเลยแกะใส่
ขวด ไม่ใช่ทำเองอันนี้เราทำเอง
เครื่องมันเด็ดมากนะ
ใช่ กินเครื่องเปล่าๆเนี่ยขอพริกชี้ฟ้าแดงด้วยได้ไหม
ผม เอาแดงมากแดงน้อยครับ
เอากลางๆครับ
เอาเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ครับ
เอา <laughs> เม็ดใหญ่ดีครับ
หั่นเฉียงหรือหั่นแว่นดีครับ
เอาหั่นเฉียงครับ
เอากี่อันดีครับ
เอา3 อันครึ่งครับ
3 อันครึ่งเอาไปครึ่งอันก่อนครับ
โอเค อันนี้น้ำจิ้มเราก็วางอันนี้น้ำจิ้มเราจะแยกเสิร์ฟแยกก็ได้หรือวางไปในจานก็ได้นะครับ
แล้วเชฟอยากวางตรงไหนล่ะครับ
อยากวางไว้ในใจเธอ
ชอบฉันก็พูดมา
เสียวเสียว
ไปดิไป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  ถึงเมนูของเชฟแมน
เมนูผม
เชฟแมนมีอะไรนำเสนอวันนี้
วันนี้เรามาทำหมึกนึ่งมะนาวแต่หมึกนึ่งมะนาวของเราวันนี้เราจะใส่นี่ลงด้วย หมึกดำ
หมึกดำ
ใช่มันจะได้ดู
เหมือนหมึกต้มน้ำดำ
ใช่ใช่ feel หมึกต้มน้ำดำแต่เป็นรสชาตินึ่งมะนาวจะได้ดู จัดจ้านด้วยแล้วก็ดูสีสันมีขาวมีดำนะ
ถ้าเป็นอาหารยุโรปมันจะเป็นอะไรเมนู
มันก็ คล้ายๆเขาเรียกอะไรนะไอ nero พาสต้า nero
พาสต้า
nero หมึกดำๆกินแล้วก็ฟันดำๆ
คือบางคนที่เห็นแบบไอ้เส้นหมึกดำแต่กินไม่ดำเนี่ยคือมันเป็นหมึกลงไปอยู่ในแป้งฮะ
ใช่
แต่ถ้า nero จะเป็นยังไงนะ
กินแล้วก็ฟันดำๆหน่อยอ่ะเนี่ยถ้าทีมมาทำไว้ทีมก็จะทำเป็นอันนี้ไว้อันนี้เป็น base น้ำนึ่งมะนาวที่เราทำสูตรไว้แล้วแล้วเราก็จะมีอัตราส่วนว่าอัตราส่วนของน้ำนึ่งมะนาวเนี่ยใช้กี่ ml ต่อหมึกดำเท่าไหร่
อันนี้เราแพ็ค
อันนี้แพ็คต่อ portion ไว้ใช่เราเอานี่มาผสมกันมันก็เป็นรสชาติที่เราออกมาขายอันนี้มันดูง่ายนะเพราะเราเซตไว้แล้วแต่มันมี process ในการทำงาน
เราต้องมาชั่งตวงให้มัน balance กันใช่ไหมตอนเราคิดสูตรกันโอเค
อันนี้ก็เดี๋ยวเชฟพลอยเขาจะเริ่มจากการทำปลาหมึกก่อน
ก็คือใส่เครื่องต้มยำลงไป
ใส่
ดับคาวอย่างเงี้ย
มะนาวใช่ดับคาวปลาหมึกอันนี้ก็คือ portion หนึ่งเราก็ให้2ตัวเนาะน้องก็แพ็คไว้แต่นี้น้องมา defrost ไว้ในกระมังแหละจำหน้าคนทำไว้นะมากินแม่อร่อยดูคนทำได้ครับผมโอเคได้แล้วเราปิดไฟ
ปลาหมึกนี่เราลวกนานไม่ได้นะสุกเกินไม่ได้เนาะ
overcook เนาะ
จะเหนียว
มันก็จะเหนียว
ต้องประมาณนี้
เราก็หั่นเป็นไซส์ที่เราจะเสิร์ฟเราได้ปลาหมึกแล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรเราก็เอาน้ำนึ่งมะนาวไปอุ่นเราจะเอาน้ำที่เราปรุงสำเร็จไปแล้วเนี่ยไปอุ่นผสมกับหมึกแต่หมึกเนี่ยเราซื้อมา plain ๆแล้วเราใส่ไปเลยไม่ได้นะเราก็ต้องมีการไปเคี่ยวไปปรุงมันนะเพราะใส่ไปแล้วมันก็คาวเหมือนกันอันนี้เราทำไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เราผสมรวมกันก็จะได้เป็นซอสที่เราเอามาราดปลาหมึก โอเค ใส่ไปเลย
ปรุงรสชาติไปเรียบร้อย
ปรุงรสชาติใน base น้ำนึ่งมะนาวเราปรุงไว้แล้วมีน้ำกระเทียมดองมีพริกมีกระเทียมอะไรเรียบร้อยแล้ว หน้าตามันก็จะดูสีดำๆอยู่ในนี้มันดูน่ากลัวหน่อยเดี๋ยวพอลงจานแล้วมันก็ดูน่าทาน
อันนี้ก็คืออุ่นเดือดเสร็จแล้วก็ราดได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคนั้นลงจานได้เลย
นี้เราก็มาลงปลาหมึกกัน น่ากินเราก็จะกองมันไว้ตรงกลางเนาะแล้วเดี๋ยวเราราดน้ำไปข้างๆสีสันมันจะได้ดูมีสวย
ๆลองห้ามราดข้างบนด้วยนะ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันไป top ปลาหมึกเรา
เวลากินค่อย dip เอาใช่ไหมคลุกเอาใช่ไหม
ใช่ เราได้ปลาหมึกนี้แล้วเราก็ รอน้ำราด
เดือดแล้ว
น้ำคลุกมาแล้วเดือดแล้ว เราก็ราดลงไปเลย เวลาราดผมก็จะราดข้างๆเนาะมันจะได้ ปลาหมึกเราได้ไม่เปิด
นี่คือกลิ่นมันหอมมากกลิ่นกับหน้าตา
มะนาวเลยนะ
มันไม่เหมือนกันนะหน้าตามันไม่ใช่แต่กลิ่นมันใช่เลย
กลิ่นนี้นึ่งมะนาวเลย
ฟันดำไหมนี่
เดี๋ยวน่าจะไม่เหลือเราก็เอาเครื่องของเขาเนาะเครื่องนึ่งมะนาวทั้งหมดเนี่ยเราก็มาวางตกแต่งให้มันดูมีสีสันเนาะอาหารจะได้ดูน่าทาน
นี่ถ้าไม่วางมะนาวไม่เป็นหมึกนึ่งมะนาวเลยนะ
ใช่เดี๋ยวไม่รู้ไงเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหมึกนึ่งมะนาวลองโชว์ไปก่อนเวลากินก็กินรวมๆกันนะครับ แต่เวลา present เราก็ทำให้มันดูสวยงาม ก็ใส่สะระแหน่ลงไปหนึ่งนิดหน่อย จากหมึกนึ่งมะนาวที่เราเคยเห็นมันก็กลายเป็นหน้าตาดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมานิดนึง
แล้วมีเมนูอะไรอีก
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูยำกุ้งสวาด
ใช่ไหม เฮ้ยเป็นยังไง
แค่ชื่อก็สวาดแล้ว
ป่ะ
ไปดูกัน
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
นี่เรา เป็นเมนูกุ้งยำสวาด
feel มันจะเป็นคล้ายๆยังไงกุ้งแช่น้ำปลาอย่างเงี้ย
คล้ายๆผ้ากุ้ง
คล้ายๆผ้ากุ้งแช่น้ำปลาอะไร
ยำใช่ อันนี้เราไม่ได้เอาไปลวกนะกุ้งเราทำสุกโดยการเอาไปทอดให้สีข้างนอกเขาสวยๆ
อาบูริอาบูริ
อาบุริอาบุริ
อาบูริกุ้งมันก็จะมีความหอมแล้วก็สุกหน่อยๆฮะตึงๆดิบๆอยู่ดูแล้วมันแบบเด้งๆเลยนะ
ใช่ใช่ข้างในก็ยังแบบกรึบๆอยู่
เสร็จแล้ว
นี่แค่นี้กุ้งเราก็ดูหอมน่าทานแล้วส่วนผสมเด็ดของเมนูนี้ก็คือน้ำยำเราน้ำยำที่นี่เป็นสูตรพิเศษนะใช่ไหมเราทำขึ้นมาจากผลไม้แล้วก็แต่งสีสันให้มันดูน่าทานเนาะ
มันจากผลไม้อะไรครับ
มันมาจากน้ำมังคุด
อืม
แต่น้ำมังคุดเนี่ยบางทีสีมันไม่สวยใช่ไหมเราก็ใช้เทคนิคการแต่งสีให้มันดูน่าทานขึ้น ที่มันชื่อยำกุ้งสวาดเพราะสีมันน่าทานนะสีมันเย้ายวนอะไร
อ๋อยั่วสวาอะไรอย่างเงี้ย
feel นี้
เหมือนนางแมวยั่วสวาอะไรเงี้ย
ใช่อยากรู้ทำไงถามน้องฟิลเลยน้องฟิลเป็นคนทำ
ทำไงครับ
น้ำยำใช้ บีทรูท
น้ำแต่งสีด้วยน้ำบีทรูท
ใช่ธรรมชาติธรรมชาติ
แล้วก็ใช้น้ำมังคุด
เพิ่มแต่งรสชาติ
ใช่
โอเคโอ้ยสีสวย
ใส่มะเขือเทศ
เราก็ทำเหมือนปกติที่เราทำยำเลยเนาะเราเอาเครื่องทุกอย่างใส่ลงไป
กุ้งยำลงไปไหมหรือว่าเป็นราด
ราดก็เรียบร้อยแล้วนี่เรามาดูหน้าตาน้ำยำเรานะสีมันก็จะ น่าทานน่าทานสีม่วงๆเราไม่ค่อยมียำหน้าสีอย่างนี้เท่าไหร่เนาะหนึ่งพอชั่นเราให้กุ้ง5ตัว
อันนี้น้ำยำก็คือเราผสมไว้เป็นขวดอย่างนี้เลยฮะถึงเวลาเพื่อความรวดเร็วปรุงรสชาติแล้วนิ่งแล้ว
ใช่ในนี้เราปรุง ใช่ มันจะได้ทำงานง่ายเร็วหน่อยเนาะเนี่ยแล้วเราก็เอา น้ำยำที่เราทำนี่เนาะตักราดไปบนกุ้งที่เรามาเลยจริงเครื่องพวกนี้เราใส่ลงไปเยอะๆได้นะมันอร่อยเพราะมันเครื่องนะถ้าเรายิ่งเจอเครื่องเจออะไรอย่างเงี้ยใช่รสชาติมันจะได้
แบบสมุนไพรเฮิร์บหน่อยฮะ
ชัดขึ้น
จัดจ้านขึ้นนี่ถ้าอาหารฝรั่งนี่คือเซฟิเช่ป่ะ
เซอร์วิเช่ใช่
เซฟิเช่แล่บางๆเสิร์ฟบางๆนะฮะ
ใช่ เซอร์วิเช่เสิร์ฟกับน้ำนี้สวยเลย
แล้วก็กินดิบๆ
แค่นี้ลองสีสันมันก็ดูน่าทานแล้วเนาะสีแดงๆอยู่ในจานขาวๆแต่งหน้าแต่งตาเขาด้วย
ลิปสติกรองพื้นคิ้วหน่อย
ไม่ใช่ใส่ไปให้มันดูมีสีสัน
อันนี้เป็นผักอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกผักกระแยง
ผักขยงผักพื้นบ้าน
ใช่เราก็ผักพื้นบ้านแถวนี้เนาะถูกๆมาแต่งแต่ผักพื้นบ้านไทยเนี่ยฟอร์มเขาสวยอยู่นะมันก็เหมือนพวกไมโครฝรั่งอยู่
เอาแต่ยอดมันมาใช้
ใช่เราเอาแต่แบบยอดสวยๆมาใช้วางไปมันก็ดีดูประมาณนี้
เสร็จแล้ว
แล้วยำกุ้งสวัสดง่ายมาก
ตอนทำมาง่ายมากแต่ไอตัวนี้
แต่กว่าจะได้ process ทั้งหมดออกมามันไม่ง่ายใช่
แหละที่ยาก
cooking ออกมามันดูง่ายนะแต่ process ในการทำน้ำยำกว่ามันจะออกมาเนี่ยมันต้องมีการเตรียมพร้อมที่ดีเหมือนกันมันถึงจะทำงานง่าย
แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายนะครับเมนูนี้ก็จะเป็นชื่อว่าเมนูยำสี่ไข่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีไข่อะไรบ้างลงเครื่องยำก่อนแล้วกันอันนี้จะเรียกว่ายำสี่ไข่ DIY นะครับเราจะแยกไข่ทั้ง4ออกจากกันจะมีหอมแดงพริก มีมะม่วง ชี ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำยำนะครับน้ำยำสำเร็จที่เราปรุงไว้แล้วจากตั้งแต่เชฟแซนปรุงไว้ให้ก็เริ่มจากไข่แรกเลยครับขอไข่เชฟแซนครับผมอันนี้เป็นไข่อะไรครับ
นี่เป็นไข่แมงดาทะเลครับเราเอาไปย่างเพื่อให้กลิ่นหอมแล้วก็ค่อยแงะมันออกมา
ขูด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 มา
ออกมาครับ ใส่เข้าไป
อันนี้คือแบบพอเราขูดออกมาเราก็ล้างทำความสะอาดแบบสะอาดเลยไม่งั้นมันจะมีไข่ขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณเชฟแซนครับสำหรับไข่แมงดา
เลือกด้วยนะเลือกคนถือไข่ด้วยนะแมงดา
ขอไข่ที่สองเลยครับเชฟนัทครับโอ้ไข่ใหญ่นะครับอันนี้ไข่อะไรครับ
ปลาลูเซียวครับ
ไข่ใหญ่ด้วย
ปลา ไข่ใหญ่มากเลยนะไข่ที่สามครับผมเชฟแมนครับเชิญลงไข่ด้วยครับ
ควักออกมาเลยนี่
อันนี้เป็นไข่อะไรครับ
นี่ไข่ปู
ไข่ปู
ไข่ปู
อันนี้ปูม้าหรือปูทะเล
ปูม้าอยู่ในทะเลสรุปแล้วมันคือปูม้าหรือปูทะเลวะ
และไข่สุดท้ายนะครับไข่ของผมเองไฮโซหน่อยครับเป็นไข่ที่หาที่ระยองไม่ได้อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะครับเราก็ ใส่เพื่อเพิ่มให้มันดูแบบมีมูลค่ามี texture ไข่แซลมอนก็จะแบบเค็มๆหน่อยเนาะนี่แหละครับเป็นยำสี่ไข่ DIY เสร็จแล้วทั้ง 8 เมนูของเรา
เสร็จแล้วอันนี้คร่าวๆนะแค่8เมนูเราทำไปเยอะกว่านี้มากเลย
ใช่อันนี้แค่แบบ เราดึงมาแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยมาให้
ให้ลองได้เห็น
ทุกคนได้ดูกันว่าภาพที่เราทำออกมาดีไซน์ออกมาเป็นยังไงสำหรับเมนูไทยที่มัน present ให้มัน modern ขึ้นมาหน่อย
ไทย modern
โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับ 1 วันในการทำงาน consult ของบัสนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณร้าน Wisp ที่ระยองนะครับที่ไว้ใจให้บัสแล้วก็ทีมงาน Potato Head นะครับเข้ามาช่วยดูแลเรื่องอาหารจัดการครัวนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเปิดร้านอาหารนะครับฝากทีม Potato Head ไว้ด้วยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ contact ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้บัสต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ